อาภัสราเคลื่อนไหวกดไลค์โพสต์ล่าสุดมาร์กี้ ราศรีหลังป๊อกมีข่าวลือเรียกได้ว่าชาวเน็ตต่างจับตามองคู่รักหมื่นล้านป๊อก ภัสสรกรณ์ มาร์กี้ ราศรีหลังเขานั้นได้โพสต์เป็นนัยโดยโพสต์ภาพขณะนั่งกินข้าวคนเดียวพร้อมกับระบุข้อความว่ากินข้าวคนเดียวมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะอายุขนาดนี้แล้วทำไมเพิ่งมารู้ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ขอให้หนุ่มป๊อกออกมาชี้แจงข่าวลือในอินสตาแกรมและในเวลาต่อมามาร์กี้ ราศรีนั้นก็ได้โพสต์ภาพล่าสุดโดยได้ระบุข้อความว่าหลงป่าไม่กลัวกลัวเธอมาหลงเราท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจล่าสุดปุ๊ก อาภัสรา นางงามรุ่นใหญ่นั้นก็ได้เคลื่อนไหวกดไลค์โพสต์ล่าสุดมาร์กี้ ราศรีทันทีหลังลูกชายป๊อก ภัสสรกรณ์มีข่าวลือทั้งนี้ข่าวลือดังกล่าวจะเป็นอย่างไรต้องรอหนุ่มป๊อกออกมาชี้แจงอีกครั้งขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ